Hall เอ็กซ์ เอส เม็ดเล็ก เย็นสุดขั้ว เจฟเลือก Hall เอ็กซ์ เอส ลองเลย
อืม อืม พี่ทำเงินตกอะค่ะ โอ้ยรองเท้ากัด โอ้ย ขอบคุณสักคำกับบะหมี่ พี่ พี่เดี๋ยวก่อน พี่ พี่ พี่เดี๋ยวก่อนโทรศัพท์พี่เดี๋ยวก่อนพี่ พี่ ตามคันนั้นไปพี่ อันนี้ของหนูปะตามคันนั้นไปเลยพี่ พี่เร็ว โอ้ยพี่
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ยพี่
มันตกอะไรตอนนี้วะ
พี่เร็ว
ตะกี้อะที่บอกว่าได้เนี่ย อันนี้ได้งานก็ว่าได้เงิน ถ้าได้เงินนะแบ่งมาช่วยแม่หายใจสักสอง
มันมีคนอื่นอะ จะเลิกดีปะ
ใจเย็นนะแกค่อยๆคิด อ๋อที่ดีกว่านี้อ่ะ อืมต้องมาละ ไว้โทรกลับนะ ทำไมเจ็บตัวมาอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ พอดีไปตรวจไซต์แล้วหินมันดีดใส่อะ
ความปลอดภัยอยู่ที่ไหนอ่ะหลายทีแล้วนะ ฟ้องได้ไหมเนี่ย บริษัทบอสชื่ออะไรนะ
เมื่อกี้ชานคุยกับใครเหรอ
เพื่อน มันจับได้ว่าแฟนมีกิ๊กอะเลยโทรมาปรึกษา แล้วนี่เย็บไปกี่เข็ม
แล้ว ชานบอกเพื่อนมันว่ายังไง
บอกว่าไม่อยากให้เลิกกันอะมันเป็นความผิดครั้งแรกของแฟนนางอะควรได้โอกาสแก้ตัวปะ
โห ใจกว้างกว่าทะเลก็แฟนบอสเนี่ยแหละใช่ไหมล่ะคนเราอะคบกันมาตั้งนานจะมาเลิกเพราะคนเพิ่งรู้จักได้ยังไง
ใช่นี่บริษัทรับผิดชอบไหมเนี่ย ถ้าไม่บอก เดี๋ยวฉัน Google เองก็ได้ Break up service ใช่ไหม
เฮ้ยพี่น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 ี่พี่จอดเลยจอดเลยจอดเลย
เฮ้ยน้อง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  หมวกหมวกหมวกอ่ะหมวกอ่ะ
อ๋อค่ะ ลืมค่ะ เออเท่าไหร่นะพี่
ร้อยยี่
ร้อยยี่ทำไมแพงเงี้ย
แล้วเคยมาเท่าไหร่อ่ะ
ยี่สิบ
ไม่ใช่ละยี่สิบไม่ใช่ละอย่างน้อยๆต้องมีแปดสิบ
อ้าวพี่ไหนเมื่อกี้บอกร้อยยี่ไง
เอองั้นเอามาแปดสิบ
ไม่ให้อ่ะให้ยี่สิบ
ไม่ได้ต้องแปดสิบ
โอ้ยี่สิบก็พอแล้วพี่
พี่จะรีบกลับละแปดสิบ
โอ้ยี่สิบ
เอ้ย
บริษัทบอสชื่ออะไรนะ Break up service ใช่ไหมความปลอดภัยอยู่ที่ไหน
ฉัน
บอส ไปซื้อเพชรร้านอื่นมาทำไม บ้านฉันก็ขายเพชรแทนที่จะมาซื้อกับฉันจะได้ไม่โดนหลอกได้ได้ใบ cer มาหรือเปล่าไม่เชื่อไปโดนหลอก
คือบอสอยากขอฉันแต่งงาน ถ้าไปซื้อร้านฉันเนี่ย มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ
บอสว่าไงนะ
บอสอยากขอฉันแต่ง
พี่คะ หนูที่เราเจอกันเมื่อกี้อะค่ะตรงล็อกเกอร์ แล้วก็นี่พี่วินที่พาหนูขี่ตามพี่มา
แล้ว
คือเมื่อกี้โทรศัพท์เราสลับกันนะคะตรงล็อกเกอร์ ตอนที่พี่เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดเนี้ย
บอสเปลี่ยนเสื้อผ้ามาด้วยเหรอ
เปล่าเราออกมาจากไซต์แบบนี้เลย
อืม เปลี่ยนค่ะ ตอนแรกพี่ใส่ชุดสูท
ไปไซต์ทำไมใส่ชุดสูท
เราไม่ได้เปลี่ยนน้องเขาจำผิดคนอะ
อืมไม่ผิดนะคะ ไม่เชื่อถามพี่วินได้ขี่ตามกันมาเลย เนาะพี่
เออคืนมือถือน้องไปเถอะ น้องไม่ได้โอนค่ารถให้ผม
นี่ไงโทรศัพท์พี่
เนี่ยโทรศัพท์พี่
ไม่รู้อ่ะ ยังไงน้องก็ต้องจ่ายตังค์พี่อ่ะ
เอาพี่แล้วโทรศัพท์หนูอะ
เอางี้ ค่ารถเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่พี่แต่พี่สงสารจะจ่ายค่ารถให้ พอไหม
พอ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 ครับ เดี๋ยวผมเอาน้องไปกลับไปส่งที่เดิมให้ด้วย <laughs> ไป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 กลับไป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 โอ้โห
ฉัน แต่งงานกันนะ
นี่ไงสแกนหน้าพี่ได้จะไม่ใช่โทรศัพท์พี่ได้ไงเนี่ยรูปหน้าจอก็เป็นรูปพี่กับแฟน กับแฟน
นี่ก็เป็นความผิดครั้งแรกของบอส ฉันคงให้โอกาสบอส เหมือนที่ฉันบอกให้เพื่อนให้โอกาสแฟนใช่ไหม ใช่
ยังไม่ทันได้ตัดไหม แผลปริกลับมาหากูอีกแล้ว กูว่าแล้วแผลสุดท้ายแม่งไม่อยู่จริงหรอก มันจะมีแบบนี้เรื่อยๆจนกว่ามึงจะเลิกทำอาชีพเหี้ยเนี่ย
สแกนหน้าไม่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ก็เหมือนแฟนนั่นแหละ ทีเพื่อนนะบอกว่าให้อภัย แต่พอเป็นตัวเอง โอ๊ยไอ้โอ๊ต มึงแกล้งกูเหรอ
เออ สันดานจริงเลยทำผิดเองแท้เสือกไปโทษคนอื่นเขาอีก มึงเตรียมพานไปขอขมาชันเขาเลยนะ เขาเทมึงขึ้นมามึงจะร้อง
ขอโทษไปก็เท่านั้นแหละ อะไรที่มันแตกแล้วก็แตกเลยปะ ซ่อมยังไงมันก็เป็นรอยอยู่ดี เหมือนแผลเป็นกูเนี่ยแหละ
คือไง มึงจะไม่ไปงอเขาเหรอหึ
เออ
แล้วไม่เสียดายเหรอ ชีวิตใหม่มึง เกิดใหม่เป็นลูกเขยเจ้าของร้านเพชรเลยนะเว้ย
ไม่อะ อย่างน้อยมันก็ช่วย confirm ในสิ่งที่กูคิด ความสัมพันธ์แม่งเปราะบางจริงๆ ขนาดกูว่ากูรู้จักมันดีนะ กูยังทำอะไรไม่ได้เลย งั้นต่อไปเนี้ย กูจะไม่ฝืนดวงตัวเองละ ถ้ากูเกิดมาเพื่อทำลายความรัก กูก็จะเดินหน้าทำลาย
มึงพูดมึงจะทำอะไรใครเขาอีกอะ
ก็ใครมันทำลายกูก่อน
กว่าจะติดต่อมาคืนได้นะ
ฝากส่งรูปมาให้หน่อยนะ เมื่อกี้เดินผ่านเห็นอะไรน่าสนใจก็เลยเผลอใช้เครื่องนี้ถ่ายไปเฮ้ย แฟนปะ ไปกินข้าวกับใครอะ
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย ใช่ไหมใช่ไหม